สวัสดีค่ะ วันนี้พี่นิด Channel มาแล้วนะคะ วันนี้พี่ก็จะมาให้ความรู้นะคะ ช่องนี้พี่ทำไว้เผื่ออนาคตพี่ประสบความสำเร็จแล้ว พี่อยากจะไปกินไปเที่ยวตรงไหน พี่ก็จะลงในช่องนี้ แต่วันนี้พี่มาให้ความรู้ก่อนนะคะ เกี่ยวกับการนะคะ ปิดการขายค่ะนะทุกคน สำหรับใครที่เป็นแม่ค้าออนไลน์มือใหม่ที่อยากจะเข้ามาขายของออนไลน์เนาะหรือใครที่ อยู่แล้วแต่ปิดการขาย ยังไม่ถูกใจหนูเลยนะคะ คือปิดการขายขั้นเทพเลยค่ะทุกคน สมมุติว่าวันนี้ลูกค้า สนใจมาซื้อดีท็อกใช่ไหมดีท็อกหรือยาลดน้ำหนักอ่ะ สมมติว่าอันนี้คือยาลดน้ำหนัก ลูกค้า หรือคือสบู่นาดาแล้วกัน คือสบู่นาดา อ่ะหรือลูกค้าสนใจกระเป๋าดักทรัพย์ อ่ะนะคะ ลูกค้าสนใจสบู่พิงเลดี้ใช่ไหมนะคะ มาพูดถึง ลูกค้าถามมาราคาเท่าไหร่คะ ตอบราคาสนใจค่ะ ตอบราคาไป ลูกค้าไปเลยค่ะนะไม่เอาแล้วนะคะ บางคนเขาอาจจะบอกว่าเฮ้ยแพงจัง บางคนเขาว่าอะไรวะอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะสงสัยแบบนี้นะคะหรือเขาทักราคากระเป๋าเท่าไหร่คะ ตอบราคาไปเลย ลูกค้าเงียบไปเลย หรือเขาถามสบู่เท่าไหร่คะ ตอบราคาไปเขาก็จะเงียบไปเลยนะคะ ให้ทุกคนนะคะ ตอบลูกค้าแบบนี้ถามเขาก่อนห่วงใยเขาก่อน สวัสดีค่ะ คุณลูกค้านะคะ หรือใช้คำว่าฮัลโหลสวัสดีค่ะ คุณลูกหรือนี่ก็ได้นะคะอย่างเช่นเจ้าของแบรนด์แรกพี่เขาก็สอนเขาจะพูดภาษาอังกฤษนะเพราะเขามีโอกาสอาจจะเจอฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตอนนี้ประสบความสำเร็จไปมากแล้วเป็นเจ้าของโรงงานแล้วแบรนด์แรกที่พี่ขายด้วย <laughs> ต่อไปนี้เราต้องทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จให้ได้นะคะ สวัสดีค่ะนะคะ คุณลูกค้ามีปัญหา เกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภหรือ ไม่มีความสุขหรือเกี่ยวกับค้าขาย เงียบไหมคะ หรือต่างๆ ลูกค้า อย่างกับขายกระเป๋าเนาะ ลูกค้าแบบ ต้องการเกี่ยวกับเรื่องการงานการเงินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถามเลยค่ะก็กระเป๋าเราแก้ปัญหาในเรื่องของการงานการเงินสุขภาพ นะคะ แล้วก็ เรื่องค้าขายเนาะกระเป๋าของเราเนี่ยถามปัญหาเขาเลยนะคะเขาจะบอกมาว่าตอนนี้น่ะพี่เกี่ยวกับเรื่องการงานการเงินน่ะเขาก็ส่วนมากก็จะมีปัญหาแบบนี้แหละ แล้วเราค่อยแก้ด้วยปัญหาสินค้าเรานะคะ ถ้าวันนี้ลูกค้านะคะ สนใจกระเป๋าดักทรัพย์ใช่ไหมนะคะ เรายินดีนะคะ ช่วยเหลือลูกค้าก่อนค่ะนะคะ เพราะว่ากระเป๋าดักทรัพย์เนี่ย คนที่ใช้ต้องคิดบวกค่ะนะคะไว้เสริมในเรื่องของ เสริมจิตเราเนี่ย ให้เรามีความสุขค้าขายดี เงินทองไหลมาเทมานะคะ ดึงดูดเงินนะคะทุกลูกค้านะคะ บอกสรุปไปแล้วนะคะ แล้วก็ถามลูกค้าสนใจรับไหมคะนะคะ บางคนก็อาจจะรับเลยนะคะถ้าเขาไม่รับก็บอกเขาว่า เรามีคลิปให้เรียนรู้ฟรีนะคะลูกค้ามีเหตุผลเรื่องการเงินใช่ไหมไม่เป็นไรค่ะให้ลูกค้าเรียนรู้1 ใน 21 วันอธิษฐานจิตเลยลูกค้าต้องการอะไร แล้วถ้าได้ค่อยกลับมารับหรือบางคนลูกค้าที่เขามีเงินก็จริงต่อให้ลูกค้ามีเงินเป็นล้านมาซื้อกระเป๋าเราก็อย่าเพิ่งไปขายอย่าเพิ่งอยากได้เงินลูกค้า ลูกค้าคะถ้าลูกค้าจะรับเลยเราไม่ขายค่ะ ให้ลูกค้าเรียนรู้คลิปมหากาพย์ก่อนเข้าใจสินค้าเราก่อนนะคะค่อยมารับกระเป๋าดักทรัพย์ไปถ้าอย่างนั้น ลูกค้าซื้อไปใช้ไม่เห็นผลค่ะถ้าลูกค้าไม่รู้ความเชื่อนี้นะคะให้เขาเชื่อด้วยตัวเองก่อน ให้เขาเกิดผลลัพธ์ด้วยตัวเองก่อน เราค่อยขายค่อยเอาเงินเขา พี่นิดขายแบบนี้ค่ะ พี่นิดไม่ได้เหตุผลลูกค้าทุกคนมาซื้อด้วยเหตุผลที่เงินถ้าเราแบบโลภเอาเงินเขาอ่ะเดี๋ยวเราก็โดนเอาคืน ให้เราแบบให้เขาเชื่อด้วยตัวเองอ่ะ มันจะได้ไม่เกิดผลกระทบต่อเรา ให้เขาไปดูเองให้เขาเชื่อเองให้เขาได้เงินฟรีเอง ให้เขาถูกหวยเองให้เขาค้าขายดีเองแล้วเขาจะกลับมาเอาเราง่ายๆค่ะทุกคนนะ สำหรับใครที่มาขายของขายกระเป๋าดักทรัพย์กับพี่นะ อ่ะต้องช่วยลูกค้าแบบนี้ก่อน ไม่ต้องเห็นแต่อยากได้เงินเขา นะคะแล้ว สมมุติว่าอ่ะลูกค้ามาสั่งสนใจ สบู่นาดาใช่ไหมลูกค้ามีปัญหาสิวฝ้ากระจุดด่างดำไหมคะ อ่ะหรือว่าเขาตอบมาปัญหามาแล้วใช่ไหม หรือว่าลูกค้า โดนแฟนว่าแล้วตัวเนี้ยผิวแบบไม่สวยเลยอย่างเงี้ยหรือมันจะมีบางคนที่แบบแฟนหรือผัวเขาว่าแล้วว่า หน้าไม่โอเคไม่สวยแล้วหุ่นไม่ดีแล้วอะไรเงี้ย อาจจะมีกรณีนี้สำหรับขายดีท็อกหรือยาลดน้ำหนักหรือเกี่ยวกับผิวหน้าถามเขาให้กว้างเปิดสมองเขาอะ ว่าเขามีปัญหาอะไรจริงๆเราจะได้ช่วยเหลือเขาได้ หรือบางที วันนี้ลูกค้าเหมือน แอบชอบใครสักคนหนึ่งอยู่แล้วลูกค้าก็อยากสวยอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็ถามเขาไปเผื่อคุยกันแบบเหมือนเรารู้จักกันอะเขาก็จะบอกเรามาเองเขามีปัญหาอะไรทำไมเขาถึง อยากมาใช้สบู่เรา หลักๆคือเขาก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับสิวฝ้ากระจุดด่างดำแหละแต่ปัญหาลึกๆอะ ทำไมเขาถึงต้องมาใช้สบู่เรา มันต้องมีอยู่แล้วผู้หญิงส่วนมากอยากสวยเพื่อผู้ชาย นะคะร้อยละล้าน อยากสวยเพื่อผู้ชายบางคนผู้หญิงบางคนลดน้ำหนักไว้ดูแลหุ่นกลัวแบบผัวไม่รักอะไรเงี้ยก็มีหรือบางคน อยากดูแลตัวเองเพื่อ ผู้ชายเพื่ออยากจะให้ผู้ชายมารักมาชอบอะไรเงี้ยนะคะส่วนมากนะคะ <laughs> คือ เขาเหมือนพี่นิดขายแอปเปิลนะคะ แคปชั่นเขาตั้งมานะคะเหมือน ถ้าลดน้ำหนักเพื่อตัวเองเนี่ย เขาไม่ลด แต่เขาลดเพื่อผู้ชายเนี่ยเขาทำผู้หญิงส่วนมากนะใครที่เป็นแม่ค้าที่ขายดีท็อกขายอะไรเกี่ยวกับลดน้ำหนักหรือดูแลหุ่นอะไรเงี้ยค่ะนะคะอย่าคิดว่าเขาจะรักตัวเองเพื่อตัวเองนะผู้หญิงอ่ะผู้หญิงส่วนมากเขาจะดูแลตัวเองต่อเมื่อ ผู้ชายเท่านั้นแหละค่ะนะคะ ทุกคนอย่าคิดว่าเขียนแคปชั่นเธอหันมารักตัวเองมากบ้างเถอะอะไรเงี้ย มันไม่รักหรอก แต่บอกให้มันว่าถ้าวันนี้เขียนแคปชั่นแบบนี้สิที่แบบว่า เขาเรียกอะไรวะ เหมือน ลดน้ำหนัก วันนี้นะคะ ถ้าไม่ลดอะนะคะ แต่ถ้าเพื่อผู้ชายเขาทำได้นะคะ ผู้หญิงเขาบอกว่าอย่างนั้นค่ะในแคปชั่นนะ เนี่ยไม่เชื่อลองเขียนแคปชั่นสิคะ มาหุ่นดีเพื่อสวยเพื่อผู้ชายนะ โอ้ย คุณจะดึงดูดลูกค้ามาเยอะมากเลยค่ะ ผู้หญิงร้อยละล้านค่ะนะทำเพื่อผู้ชาย นะคะบอกไว้เลยใครที่เป็นแม่ค้า เกี่ยวกับดีท็อกหรือยาลดน้ำหนักต่างๆนะคะ คุณต้องดึงแคปชั่นให้มันโดนใจผู้หญิงด้วยว่าเฮ้ยทำไมคุณต้องรีบลดน้ำหนักนะ นอกจากคุณกินแล้วมันสุขภาพดีอะ อะไรอย่างเงี้ย คือคุณต้องทำให้ต่อมหัวใจเขาสะกิดหัวใจเขาให้ได้ว่าเฮ้ยวันนี้มึงไม่รีบลดน้ำหนักนะ เดี๋ยวระวังระวังแฟนทิ้งนะเว้ยถ้าไม่สวยอะไรเงี้ยถ้ามึงไม่รีบลดน้ำหนักผู้ชายคนนั้นไม่ชอบมึงแน่นอนเขาชอบคนหุ่นดีๆผิวดีๆสวยๆนะเว้ยอะไรเงี้ยผู้ชาย คือพี่นี่ไปศึกษากับที่ครูเขาสอนมาค่ะนะคะเอาพูดให้กว้างนะทุกคน มันอาจจะโดนสะกิดใจใครก็ขออภัยด้วยนะ คือการขายอ่ะเขาเรียกอะไรวะ เหมือนอะไรวะลืมเลยนะคะเหมือน วันนี้ ต่อไปพี่จะขายดีท็อกนะทุกคนพี่ต้องพูดเรื่องนี้ไว้ก่อน นะคะ เนี่ยถ้าสมมติว่าวันนี้ กินดีท็อกของเราแล้วอ่ะ มันทำให้เขาสุขภาพดี แต่ถ้าวันนี้เขาหุ่นดีเขาดูดีอ่ะ มีโอกาสที่แบบ ผู้ชายส่วนมากอ่ะ ที่เขาโสดหรือคุณโสดอย่างเงี้ย เขาจะมาชอบคุณอย่างเงี้ย เขาก็ต้องดูที่อันดับแรกค่ะหุ่นแล้วก็หน้าตา แล้วจิตใจอ่ะเขาจะคอยดูทีหลัง เชื่อพี่เถอะนะคะ ผู้ชายโสดกับหญิงโสดกว่าจะมาเจอกันเขาชอบคนสวยคนสวยดูดีเก่งมีความสามารถหาเงินเก่งนี่ค่ะผู้ชายแม่เมลี่เมย์สอนแบบนี้ค่ะ ผู้ชายเขาจะชอบคนแบบนี้ค่ะนะคะ เอา เมียไม่ขยันขี้เกียจใครเขาอยากจะเอาเราเป็นเมียไหมอะไรเงี้ยลองคุณลองคิดดูนะแฟนที่ไม่ รู้จักทำมาหากินแล้วใครเขาจะเอาเราหรือเปล่าลองคิดดูถ้าวันหนึ่งเราประสบความสำเร็จเรามีเงินเก็บเยอะๆเรามีเงินเยอะๆเดี๋ยว ผู้ชายดีๆมาเองสำหรับใครที่คิดว่าเฮ้ยตอนนี้นะคะหนูเกี่ยวกับเรื่องผู้ชายเอาไว้หลังเอาไว้ทีหลังลูกเนี่ยมาให้ความรู้ปิดการขายด้วยบอกกับว่าแง่คิดด้วยว่า เรื่องผู้ชายไว้ทีหลังหาเงินให้ได้เยอะเก็บเงินไว้ให้เยอะมีรถมีบ้านเป็นของตัวเอง แล้วผู้ชาย เดี๋ยวมาเองไปแล้วเด้อบ๊ายบายก็ลองเอาวิธีปิดการขายนะคะ <laughs> พูดเกินปิดการขายนั่นแหละนะคะ พอเรา บอกลูกค้าบอกปัญหามา ให้แก้ไขด้วยสินค้าเรา แล้วก็ถามเขารับเท่าไหร่ ลูกค้าสะดวกโอนไหมคะ หรือเก็บปลายทางอะไรแบบนี้ นั่นแหละนะคะ แล้วเราก็เป็นแม่ค้าฝ่ายรุก ถ้าวันนี้นะคะ ลูกค้าตัดสินใจซื้อกระเป๋านะ แล้วมาเป็นตัวแทนกับเราก็จะมีรายได้ เข้าบ้านเยอะๆด้วยค่ะนะคะ ก็บอกเขาแบบนี้ พ่อของเราเน้นขายปลีกด้วย เน้นหาตัวแทนด้วย ก็จะทำให้เราสบาย จะทำให้เรามีเงินมากขึ้น มีคนช่วยหาเงินว่าง่ายๆซะ ค่ะ ไปแล้วจ้ะบ๊ายบาย